สวัสดีครับ ผมช่างอรุณหนึ่งหกแปดเทวกุลนะครับ จะมาแนะนำเครื่องแบตเตอรี่รุ่นมิตซูเซเว่น แม็กพาวเวอร์นะครับ สิบหก ลิตร ผมเข้าใจว่ารุ่นนี้คุณภาพเขาก็ได้นะครับ แล้วเรามาดูข้างในกันว่ามีอะไรที่เขาให้มาบ้างนะครับ ด้ามฉีดนะครับ จานยาวได้ อยู่ที่เมตรยี่สิบนะครับ ยกเครื่องออกมาแล้วนะครับ ถังใช้ได้เลย หนามาก ใช้ได้เลยถัง หนานะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ข้างในมีอะไรให้มั่ง ไม่มีนะครับ ในรางไม่มีอะไรเลยปึ๊บออกมา ข้างในมี สายสะพายนะครับ สายสะพาย กันคอนนะครับ คือเราใส่ข้างหลังแล้วจะหนุนหลังไว้ คือใส่น้ำยาแล้วจะไม่คงเคงจะหนุนหลังเราดีมาก ใช้ดีรุ่นนี้ จะเป็นรุ่นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ อ่าที่ชาร์จ มือบีบนะครับ อ๋อหัวเยอะแยะเลยให้มา หัวนะครับ เดี๋ยวเรียงหัวให้ดูกันนะครับ มีอะไรมั่ง มีอะไรให้มามั่ง รุ่นนี้ หัวผ่า บัวชมพู หนึ่งรูนะครับ อืม เอ๊บ มีอีกไหม อ่า มีคู่มือด้วยนะครับ ส่วนถัง ด้านนี้จะเป็นด้านเก็บอุปกรณ์นะครับ อย่างสมมุติเราไปไร่ไปนา บางทีเราฉีดยาหญ้า หรือเราจะไปฉีดฮอร์โมน เราก็ไปสเปรย์ไว้นะครับ บางตัวเราก็ไม่แน่ใจว่าฉุกเฉิน อันไหนรั่ว อันไหนซึม หรือแตกชำรุด เราก็ไม่รู้นะครับ เราไว้เป็นสเปรย์ ใส่ไปนะครับ วิธีประกอบนะครับ ลูกค้านะครับ ดูให้ดี มีโอริงดำๆเล็กๆตัวนึงนะครับ ตอนชักเข้าชักออกก็ระวังหลุดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ หมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่น เราหมุนให้แน่นเลยปึ๊บ ส่วนตัวนี้ เป็นไปได้เหมือนกันที่น้ำจะหยดนะครับ ผมเห็น ลูกค้าผมหลายๆคนก็น้ำหยด บางทีก็เออโอลิงพวกนี้ให้มาทำไม จริงๆมีความจำเป็นของเขาอยู่แล้วนะครับ เราก็หนุนหนุนนะครับ หนุนหนุนไว้ อ่า หนุนไว้นะครับ ก็หนุนไว้ <coughs> แล้วก็หนุนไว้ แล้วก็หมุนเข้าไป หมุนไว้ ก็แบตรุ่นนี้ก็ถือว่าคุณภาพพลาสติกเขาก็ได้นะ เขาใช้ได้เลย ด้วย เราเกษตรกรเราต้องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่ต้องซื้อใหญ่โตแค่สิบหกลิตรก็พอแล้วครับอ่าบางทีนะครับบางทีลูกค้านะครับลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปแล้วหรือซื้อแล้วหรือยังไม่ได้ซื้อนะครับแนะนำ โอริงสำคัญนะครับสำคัญปิ้นเข้าไปนะ อ่ะแล้วก็ปิ้นเข้าไป บางทีน้ำจะหยดน้ำจะรั่วนิดๆหน่อยๆ นะมันทำให้ เอ่องุนงิดการฉีดยานะครับเอาแบบผมพูดแบบบ้านๆเลยนะครับผมเองก็ได้ใช้อยู่รุ่นนี้เหมือนกันแต่ผมเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะยาเอ่อผมปลูกไว้ไม่เยอะ อ่าเราต่อสายนะครับปื๊ดหมุนเข้ามา อ่า อ่าเราหมุนให้แน่นนะครับได้ออกมาปุ๊บพอได้ออกมาครบเส้นนะครับ เอ๊ะตัวนี้มันอยู่ตรงไหนเนาะ แล้วก็มา ด้านนี้นะครับ ไว้ตอนที่เราใช้เสร็จแล้วไว้เก็บนะครับบางทีเรามีน้องๆเล็กๆอ่าวิ่งไปเผื่อเหยียบก้าเราหัก เราใช้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปเก็บไว้เอาเหน็บไว้เหน็บไว้นะครับ ก็ เหน็บเหน็บไว้ที่หูเนี่ยอ่า เหน็บไว้อ่าเดี๋ยวผมจะปิดนะฮะ เหน็บไว้ นี่คือประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหน็บไว้เสร็จปุ๊บทีนี้เหลือสายสะพาย จริงๆสายสะพายที่ลูกค้าสั่งไปแล้วผมก็จะประกอบให้ทุกตัวแล้วก็เทสน้ำให้นะ วิธีใส่สายสะพายนะครับ วิธีใส่สายสะพายนะครับ เอาม้วนสักสองรอบนะครับพอเราดึงปุ๊บย้อนกลับไปอีกทีนึงนะครับจะได้ แน่นหนานะครับแน่นหนาในการแน่นหนาที่ร้อยลูกค้าบางท่าน หรือที่ไม่ไปใส่เองอะไรเงี้ยครับเขาเรียกไปใส่เองบางทีใช้ไปนานๆรูดได้นะครับ เราก็เน้นเน้นหน่อยนะครับเพื่อความแน่นหนาหนาแน่นนะครับใส่ด้านนี้ย้อนมาอ่า คือความยาวต้องให้ได้กับศิลป์ตัวเองนะครับอ่าผมใส่สายสะพายแล้วต่อไป จะเป็น สำคัญครับตัวนี้ กันคลอนเวลาใส่น้ำไปเราฉีดไปอ่ะจะไม่ไม่แกว่งนะครับ นี่ ใส่ผิดนี่นะ นะครับอ่า ปุ๊บนะครับ ใส่แล้วนะครับ สายสะพาย นะครับ อ่า นี่นะครับลูกค้า การฉีดยาเราต้องอ่าเขาเรียกอะไรนะ ตรงเนี้ย ต้องอยู่ตรงก้นกบเนี่ยครับ ถ้าเราอยู่สูงกว่านี้ ก็ไม่ work ต่ำกว่านี้ ก็ไม่ดี ต้องอยู่ระดับนี้นะครับ เวลาสะพายจะได้เขาเรียกอะไรนะการคอนการปวดหลังได้นะครับ ตัวนี้ โยกเยกได้ อ่า นี่ผมประกอบสาธิต เกือบจะหมดแล้วนะลืมแบตไปแล้วเนี่ย ตัวนี้ แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสองโวลต์แปดแอมป์นะครับ ชาร์จครั้งแรกก็จะอยู่โดยประมาณ แปด ชั่วโมง ครั้งต่อไปแล้วแต่อายุงานเราเราใช้ไม่ใช่อายุงานเวลาเราใช้นะเเราใช้สมมุติเราใช้น้อยเราก็ชาร์จแป๊บเดียวเต็ม แต่ถ้าเราใช้หมดเลยก็จะกลับไป แปด ชั่วโมงเหมือนเดิม แต่สมมุติเราใช้อยู่เป้มันเองมันรองรับอยู่ที่ ถ้าเป็นชั่วโมงผมไม่ทราบนะครับ ผมขอเป็นเป้แล้วกัน โดยประมาณ สิบสอง เป้ สิบสอง เป้ลูกค้าใช้ไปสัก แปด เป้ แบตก็จะเหลือครึ่งของครึ่ง ไปชาร์จอีกก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็เต็มนะครับ แล้วก็เรามาดูเรื่องมอเตอร์ มอเตอร์บางบางบางท่านก็เรียกปั๊มบางบางคนก็เรียกมอเตอร์นะครับ ผมขอเรียกมอเตอร์ก็แล้วกันนะครับ ง่ายๆดี มอเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ หกจุดห้า บาร์นะครับ หกจุดห้า บาร์ ก็แรงพอสมควรเหมือนกันนะครับ ไม่ ไม่หรูหราแต่ก็ได้นะครับ ส่วนน้ำหนักถามว่าน้ำหนักเอ้ยหนักไหมสำหรับแบบไม่ไม่ชอบหนักอะไรเงี้ย สิบหก ลิตร ในเวทเขาก็จะบอกอยู่น้ำหนักทั้งหมดนะครับ ไม่รวมน้ำนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดสอง กิโลนะครับ น้ำอีก ลิตรละโล สิบหก ลิตรก็ สิบหก โลนะครับ ก็บวกกับอีก ห้าจุดสอง ลูกค้าครับ สินค้าที่ดี ก็ต้องมีราคานะครับ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ พร้อมส่งครับผม ถ้าลูกค้า ถูกใจเพจนี้ กดไลค์กดถูกใจให้เพจหนึ่งหกแปดเทวกุลด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ